คิวมาเอาสวยได้เปลี่ยนวายด้วยยังไงพัดช่องหนึ่งต้องมาละ อือหือวายมาแทนว่ะยังไง พัดช่องหนึ่ง พัดมาเต็มจอโหยเกินไปป่ะหัวหน้าตอนนี้สี่พันห้าไปดิโอ้โหยังเอาเลยว่ะ สุดจัดสุดจริงฮะ สวัสดีครับผมที่ช่องปั่นมือแตกวันนี้อยู่เกมลัคกี้นี่ก็ไอแมวนะแล้วก็พ่อผมวันนี้เปิดยอดตัวเลขสวยๆตัวเลขตอนที่หกหกหกครับผมขอปั่นไปที่สามสิบนะ เอาแบบใจถึงใจถึงโชว์ไปเลยยังไงเอ้ยเอ้ยติดจอยังไงสวยดิ มาไหมอือหือไม่มีแมวว่ะช็อตเมื่อกี้โอ้โหยังไง ไหลเอ้ยนึกว่าจะมาว่ะ ยังไง ยังไงเฮ้ยเละว่ะ มาหน่อยเว้ยยังไง โอ้โห ลงยาวๆว่ะเอ้ยโอ้โหรู้เรื่องแมวสี่ตัวห้าตัวช็อตนี้บ้างไง สองพันสามแตกไปดิโอ้ไหลพัดอีกรู้เรื่อง เคมาเคมาเคช่องหนึ่งว่าไงเคช่องหนึ่งมาว่าไง เคไม่มาโหถ้าเคมาเปลี่ยนไว้สองช่องมีลุ้นไหลอีกนะอือหือ สุดจัดว่ะโอ้โหสามพันแตกอัพไปดีครับผม ยังไง ยังไง อือหือ เอ้ยเคเต็มจอว่ะสวยยังไงโอ้โหนี่ลายสวยจัดว่ะ ยังไงเอ้ยเอ้ยยังไงโอ้ยไหลพัดไหมเอ้ยไหลพัดต่อยังไงไหลพัดเต็มจอช็อตนี้บ้าข้างไปแล้วสองพันเจ็ดอีกโหรู้เรื่องดิไหลโอ้โหไหลอีกไง กระพือกระพือ โอ้โหเกินไปป่ะหัวหน้าช็อตนี้แตกห้าพันไปดิ สุดจัดว่ะ ยังไงอ้าไหลไปดิมีแมวด้วยสองตัวยังไงสวย สิบช่องหนึ่งอืมสิบมาสวย ยังไง คิวมาเอาสวยได้เปลี่ยนวายด้วยยังไงพัดช่องหนึ่งต้องมาละ อือหือวายมาแทนว่ะยังไง พัดช่องหนึ่ง พัดมาเต็มจอโหยเกินไปป่ะหัวหน้าตอนนี้สี่พันห้าไปดิโอ้โหยังเอาเลยว่ะ สุดจัดสุดจริงห้าพันสี่แตกไปดิ กระพือกระพือยังไง ยังไงอือพัดมาว่ะโอ้โหวันนี้ไหลโคตรดีว่ะ ยังไง แมวมาจัดบอกเลยแมวมาจัดอะเมียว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 นำโชคนะวันนี้นะยังไง อือหือไหลเอ ยังไง เจมาดิเออไวสองช่องรู้เรื่องไหลพัดแน่นอนไหลพัดไหลสิบเออไหลแฟมอนดูหูกระพือดิช็อตนี้สามร้อยแตกไปดีครับผม เอาเปลี่ยนไวได้สวยไหลพัดแน่นอนจังหวะนี้ไหลพัดไหลวายยังไงยังไงยังไงเอเอมาวะยังไงคิวช่องสามเอ้ยวายมาแทนสวยที่เปลี่ยนวายได้ด้วยหูไหลแฟมอนอีกที ยังไง สวย ตัวแพงมาไหม เอ้ย scatter มาสี่ตัวรู้เรื่องดิกระพือกระพือไปดิโอ้โหยังเอาเลยว่ะอืมสุดจัดสุดจริงช็อตนี้แตกหมื่นห้าไปดิ โอ้โหบ้าคลั่งไปแล้วแป๊บ ภายในสองนาทีคือมียอดแล้วหมื่นห้าแล้วตอนนี้แถมเข้า future อีกนะมีลุ้นอีกช็อตหนึ่งสองหมื่นต้องมาไหมสองหมื่นต้องมาไหมเก็บแมวกับสองตัวว่าไง ยังไง ยังไง อือหือเออแมวมาก่อนก็ยังดีเว้ยคูณสิบไปดิ อ้าวสาหร่ายมาช็อตนี้ว่าไง กับเพอเจ็ดร้อย อืมคูณสิบสองไปแล้วนะ เอ้ยแมวมาเป็นแถบโหนึกว่าจะมาช่องแรกด้วยชีพหายคูณยี่สิบสองทีจะออกไหมวะเนี่ย คูณเยอะด้วยยังไง เอ้ยพับเต็มจอแล้วช็อตนี้ว่าไงเอ้ยสี่พันสามเอ้ยนะโอ้โหสี่พันเก้าโอ้ตาลายเลยชิบหาย โอ้โหรู้เรื่องเดช็อตนี้สี่พันเก้าไปดิ เออแตกสองหมื่นไปแล้วนะรู้เรื่องสวยจัดสวยจริงไหลเจไปก่อน ยังไงยังไงโอ้โหสาหร่ายไม่มาว่ะ เก็บแมวก่อนโอ้โหคูณสี่เอ้ยคูณสามสิบ มันจะออกว่าว่าวันนี้ ยังไง ยังไงโอ้โหสุดท้ายว่าไง สุดท้ายว่าไงอือหือว่าแล้วคูณเยอะจัดหนึ่งไม่น่าจะมานะโอ้โห แต่โอเคนะครับสุดจัดสุดจริงบอกว่าเลยช็อตนี้โอ้โหรู้เรื่อง เกือบเกือบสี่นาทีแตกไปแล้วสองหมื่นบาทข้างอะแมวแม่งโคตรเอาเลยบอกเลยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบอกจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ